สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำทุกท่านในการสร้างภาพการ์ตูนด้วย Chat GPT เวอร์ชันฟรีนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเวอร์ชันฟรีก็สามารถสร้างภาพได้ฟรี แต่มีข้อจำกัดนะครับ อาอาจจะเป็น สองถึงสาม ภาพต่อวัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากสร้างภาพได้เยอะๆก็ต้องไปจ่ายรายเดือนนะครับ สำหรับการสร้างการ์ตูนด้วย Chat GPT นะครับ จะมีวิธีการทำอย่างไร ไปชมวิธีการมาพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากเข้ามาในเว็บไซต์ Google นะครับ เราก็ค้นหาว่า Chat GPT นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บ Chat GPT ได้เลยนะครับ แล้วก็ดำเนินการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งบัญชีที่ผมใช้นี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นฟรีนะครับ อ่าทีนี้หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ปุ่มบวกด้านล่างซ้ายนะครับ คลิกบวกแล้วก็คลิกอัปโหลดไฟล์ครับ แล้วก็เลือกคลังรูปภาพนะครับ อ่าผมก็จะเลือกใช้ภาพ ภาพนี้นะครับ ที่สะพายถุงปุ๋ยนั่นเองนะครับ กดเพิ่มครับ แล้วก็รอภาพสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็เพิ่มพร้อมลงไปครับ พร้อมนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นภาพน่ารักน่ารักสไตล์พิกซ่านะครับ ในตอนต้นคลิปนะครับมีสไตล์พิกซ่าแล้วนะครับ ทีนี้เราจะลองมาเปลี่ยนเป็น ดิสนีย์นะครับ ดิสนีย์สไตล์นะครับ ลองดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ กดส่งครับ แล้วเราก็รอนั่นเองนะครับ ให้เขาดำเนินการนะครับ เขากำลังสร้างอยู่นะครับ กำลังหมุนติ้วๆอยู่นะครับ ก็ต้องใจเย็นนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่นานนะครับ เราก็รอไปพร้อมๆกัน เขากำลังวิเคราะห์ภาพจากต้นฉบับนะครับ แล้วก็คำสั่งที่เราป้อนเข้าไปนะครับ แล้วก็ประมวลผล ดำเนินการวาดรูปให้เราครับ ตอนนี้ก็กำลังวาดอยู่ ถ้าเกิดว่าทำไปแล้วอาจจะค้างหรืออาจจะหยุดนะครับ ก็สามารถ กด refresh หรือไม่ก็เริ่มต้นใหม่ หรือว่า New Chat ได้นะครับ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยบางครั้งที่เราใช้งานก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางวันดีบางวันไม่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาเราก็เริ่มใหม่นะครับ หรือไม่ก็วันหลังเราค่อยมาทำภาพก็ได้นะครับ อาตอนนี้ของผมก็เริ่มมาแล้วนะครับ ส่วนหัวมาก่อนนะครับ มีต้นไม้ด้านซ้าย อาคารด้านขวานะครับ ลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ภาพโดยรวมรู้สึกว่าสวยงามนะครับ ตามความต้องการของเราเลยนะครับ มือขวาจับที่สายถุงปุ๋ยนั่นเองนะครับ ก็รอมาเรื่อยๆนะครับ รายละเอียดของกระเป๋าก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงนะครับ ก็แล้วแต่ความพอใจของเรานะครับ มือซ้าย วางที่กระเป๋านั่นเองนะครับ ไปดูต้นฉบับครับ นี่เป็นไงล่ะครับ ได้อยู่ได้อยู่โอเคนะครับอ่าเราก็กดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ หรือว่าจะกดค้างที่หน้าจอนะครับอ่าแล้วก็กดบันทึกรูปนะครับ เรียบร้อย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าท่านจะได้ภาพการ์ตูนที่สวยงามน่ารักถูกใจสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ